สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้พัก Bass Sharing เป็น Bass Friend บ้าง มาชวนกันเสียเงินบ้างดีกว่านะครับ เพิ่นเมื่อไม่นานมานี้เองได้มีโอกาสได้ทดลองใช้สายเบสครับจากแบรนด์จากประเทศอังกฤษแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือแบรนด์นี้นะครับ Rotosound นะครับนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น Swing หกสิบหก นะครับ เบอร์ล่าง สี่สิบห้า นะครับ เบอร์บน หนึ่งร้อยสามสิบ จริงๆ สายชุดนี้ได้มาจากร้านห้องเซ้งมิวสิกสักพักแล้วแหละ แล้วก็ลองเปลี่ยนใช้ก่อน เพราะว่าจะได้เข้าใจ character ของสายนะครับโดยส่วนตัวแล้วครับ ผมมันไม่ค่อยได้ใช้สายสแตนเลสเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยชุดนี้เป็นสายสแตนเลสซึ่งก็ยอมรับว่ามีโทนของความแข็งแรงของสายดีชอบ โดยเฉพาะถ้าเกิดเล่นกับพวกเพลงแบบเพลงร็อกร็อกเนี่ยจะ sound ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยของสายเซตเนี้ยก็คือชอบ low B ครับของของรุ่นนี้เขาเลย เพราะว่า low B เขานิ่งมากนะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตโทนของ low B ให้ฟังเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ลองฟังดูนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือผมพยายามเล่นแบบ Attack เยอะๆเลย มันก็ไม่เบลอ ซึ่งดีมากเลยนะครับ ออย่างที่สองนะครับ balance ของสายตั้งแต่สายที่เป็นเสียงสูงเนี่ย คือสาย G จนถึงสาย B เนี่ย ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมจะเล่นทยอยทีละสายขึ้นมานะครับ ลองดูนะครับ one two three แล้วฟังเสียงฟังฟังฟังเสียง low B โอเค เอามาฟังย่านของเสียง high บ้างเวลาโซโล่เป็นโทนยังไงลองฟังดูนะครับ อันนี้คือเสียงปิดโทน ถ้าเปิดโทนดูซิมันจะจัดขึ้นอีกไหมอันเนี้ยคือ character ของสายชุดนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าน่าจะเหมาะกับพวกชาวร็อกนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมพอจะหาข้อมูลมานิดๆหน่อยๆก็คือส่วนใหญ่จะเป็นชาวร็อกใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นวง Rush The Who นะครับอ่า Guns N' Roses ในบางอัลบั้ม หรือว่า มิสเตอร์ Big ชุด Lean Into It ซึ่งตอนหลังเนี่ย คุณ Billy Sheehan เข้ามาทำ signature กับ Rotosound ด้วยนะครับ แต่เบอร์จะประหลาดประหลาดหน่อย เดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำอ่า Bass Friend สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ปัจจุบันซึ่งปัจจุบันคือร้านฮงเซ้งมิวสิกนะครับ ไปที่เบอร์โทรตามนี้นะครับได้เลยนะครับยังไงก็ ฝาก ลอง ไปทดลองใช้แล้วก็ติชมดูว่าเออเป็นยังไงบ้างแล้ว มีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวจะหารุ่นอื่นๆมา test ด้วยอ๋อลืมเลย เบสที่ใช้ทำ Bass Friend ในวันนี้หรือการหรือรีวิวสายตัวนี้ก็คือ Cort อิเล็กทรอนิกส์ครับเจสเบลินนะครับตัวห้าสายตัววอลนัทนะครับซึ่งตัวนี้ใช้เล่นเพลงวาไรตี้เพลงตลาดเพลงร็อกอยู่แล้ว สนใจก็ติดต่อไปที่ตัวแทนตัวแทนจำหน่ายของ Cort ของ Cort นะครับได้ทั่วประเทศเลยวันนี้ Bass Friend ลาก่อนสวัสดีครับ